โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เฮาเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ วันนี้ก็มาพบมาพ้อ พบมาเจอกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาอยู่ทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็มาเฮือนแต่เมื่อคืนนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มาฮอดก็ค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อตาเพิ่นมาส่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานี่ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ซอยหมู่คู่ใกล้เคียงกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง คนละภาคทางเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิลงตักบาตรหยาดน้ำวันพระวันศีลก็บ่ได้ลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปปะกันบ่ได้ ซอยเวียกซอยงานกันเนาะ โดย มาวันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิพา FC เฮาไปดับหลูเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นผูกแขนให้ลูกชายเพิ่น เพิ่นมาแต่กรุงเทพฯใหม่ อันนี้ก็เป็นปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผูกแขนให้อยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือว่าเพิ่นได้หยังเนาะ ก็ไปติดตามรับชมกันเลยทุกคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ไปติดตามรับชมกันเลยว่าเพิ่นได้หยังเนาะ ฮับต้อนหรือว่ารับประทานอาหารของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป มื้อนี้ก็ไปติดตามรับชมกันเลยเนาะทุกคน พร้อมๆกันไปเลย คนหลายหรือคนน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป มาฮอดมาถึงเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะว่าผูกแขนปีใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าว สบายดีเด้อ เด้อดอก สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาบ่ทันข่อยก็ได้ เป็นจังใดโดย
แม่ใหญ่จันดา
โอ้ย ข่อยเมือเฮือน สิเมือแต่ข้าวให้ลูกชายกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย มาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ช่วยเพิ่นได้ข่อยก็ได้ เอาเด้อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
โดย ป๊าดเด้อ มาเพิ่นจนแล้วจนทั่วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ เบิดทุกผู้ทุกคนพ่อแม่พี่น้องเฮา นี่พ่อแม่พี่น้อง
ถือมาอยู่
สบายดี ผู้ผูกแขนเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ย เฮาเมือเฮือนกินนี่ โอ้ย มาบ่ทัน เด้อ น้องว่าท่านว่าเจ้าก็ได้
บ่ ข่อยก็บ่เป็นหยังดอก สบายดี
เจ้าก็สบายดี ผูกแขนเพิ่นเนาะ เลยบาทเงินตอน
ตาจันนี่มัวแต่หัวเลยตาจันนะ
ตาจันนั่นพ่อคอย เออ จักเราอยู่ไสแล้ว เราไปเอาเมียขายหัวปีอยู่
เราไปสวรรค์ยังบ่มา
ไปแล้ว ไปขายหัวปีอยู่
นึก บอกว่าหัวนึกว่าจะมีโรงจักรโรงงานนะขายหัวปีบ่นะ
ฝันเด้ฝันว่าเราไปขายหัวปีไปขายหัวปีขายอยู่ในชุมเฮาพุ่นแล้ว ไปตัดหัวปีนั่นไล่อะไรขาย
แล้วแต่มันจะบิดเบี้ยวแล้ว ใกล้ถึงจะโพด ไปทางไหนจะแล้วแต่มันแล้วนั่นน่ะ
เด้เจ้าก็บอกว่า
โอ้
ลูกเห็นนะ
เพิ่นตั้งกล้องไว้ถ่าย
ถ่ายมันนี่แหล้วแม่พี่น้องเฮานี่แหละ
ถ่ายพี่น้องเฮาเนาะ
ถ่ายญาติพี่น้องที่เฮ้ยพี่น้องป้องปายมา
ต่อแขนเลย
ให้อยู่ดีมีแฮงปีใหม่เนาะ
มีแฮง ปีใหม่
เออเบิ่งแม่บอกแล้วก็งวดที่งวดที่ได้
อย่างมีตู้มีอย่างก็สิขอบใจ
แต่ว่าเขานั่นผูกกันงวกกันนิดๆหน่อยๆได้ อยู่พุ่นน่ะนะ งวกกันนิดๆว่า
ถ้ามัน แล้วก็เต้นมันเลย
เอา
เมื่อย
แล้วซาบาดนี่แล้วซา
เมื่อย ยันเมื่อยยันอย่างเนาะ
ตู้กัน เบิ่งตู้
เอ้าตั้งไว้ชื่อมันคือบ่เว้าหยังน่ะ
โอ้ยเฮานี่แหละเว้ากันเด้เห็นเจ้า
เว้ากันนะเออแม่นบ่
บ่เห็นบ่นี่เห็นเจ้าอยู่ที่
เออสบายดีสบายดี
ว่าจะเล่าเลย
อ้าวสบายดีไหมบ่ได้เห็น
ไม่บ่ได้เห็นกินนี่เห็นอยู่พุ่น
อ๋อสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเออเว้าสิ
มาติดตามรับชมเพิ่น
บ่เคยเว้าติบ่เคยเว้าเลย
เต้นแล้วยังบ่เคยเต้นจักเทื่อมื้อนั้น
ตู้มาให้พ่อน้อง
บ่แม่มื้อนั้นเราเต้นอยู่นู่น
เราเต้นบ่เป็นแล้ว เอาเบียร์เอาหยังมากินมันแค่ทอดเป็นอยู่
โอ้ยก็กินได้ให้เว้าเนาะเบียร์ซะก่อนลงเพลงลงขาก่อน
เนาะเอ้าตั้งไว้เห็นยังนี่
เออ
ตัวบ่ไปว่า
ให้ควันแล้วได้กินก็
เอาหมูสับหมูไปเอาใส่
พุ่นละ
เอาใส่
พุ่นละเอาไป
นะ
เออ
แก้วก้าวเขาก็บ่ได้หาเด้
เอากล้องใส่ดีๆเราจะได้เห็น นะ
อ้าวสบายดีไหมบ่ได้เห็น
ไม่บ่ได้เห็นกินนี่เห็นอยู่พุ่นมาติดตามรับชมเพิ่น
อ๋อ สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเออบอกสิบ่เคยเว้าติบ่เคยเว้าเลย
เต้นแล้วยังบ่เคยเต้นจักเทื่อมื้อนั้นบ่แม่มื้อนั้นเราเต้นอยู่นู่น
ตู้มาให้พ่อน้อง
เราเต้นบ่เป็นแล้ว เอาเบียร์เอาหยังมากินมันแค่ทอดเป็นอยู่เนาะเอ้าตั้งไว้เห็นยังนี่ตัวบ่ไปว่าเอาหมูสับหมูไปเอาใส่
โอ้ยก็กินได้ให้เว้าเนาะเบียร์ซะก่อนลงเพลงลงขาก่อนเออให้ควันแล้วได้กินก็
พุ่นละพุ่นละเอาไปแก้วก้าวเขาก็บ่ได้หาเด้
เอาใส่เออเอากล้องใส่ดีๆเราจะได้เห็น นะ
อ้าวสบายดีไหมบ่ได้เห็น
ดีไหมบ่ได้เห็นกินนี่เห็นอยู่พุ่นมาติดตามรับชมเพิ่น
อ๋อ สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเว้าสิบ่เคยเว้าติบ่เคยเว้าเลย
เต้นแล้วยังบ่เคยเต้นจักเทื่อมื้อนั้นบ่แม่มื้อนั้นเราเต้นอยู่นู่น
ตู้มาให้พ่อน้อง
เราเต้นบ่เป็นแล้ว เอาเบียร์เอาหยังมากินมันแค่ทอดเป็นอยู่เนาะเอ้าตั้งไว้เห็นยังนี่ตัวบ่ไปว่าเอาหมูสับหมูไปเอาใส่
โอ้ยก็กินได้ให้เว้าเนาะเบียร์ซะก่อนลงเพลงลงขาก่อนเออให้ควันแล้วได้กินก็
พุ่นละพุ่นละเอาไปแก้วก้าวเขาก็บ่ได้หาเด้
เอาใส่เออเอากล้องใส่ดีๆเราจะได้เห็น นะ
อ้าว
ลูกเด้อ ไปเหนือขึ้นใต้ ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อ ขอให้ร่ำรื่นคือเก่าเด้อ งาม
มันคืองวก
มันให้ยืน 100 ปี 1000 ปีพู้นแหละ
สา
งวกบ้านงวกช่องแล้วบ่
เอา เพิ่นจะผูกให้
มา เอา ฮ้ายกวดนี้ ฮ้ายกวดนี้ ดีกวดเข้าเก้า เออ ซ้ายกวดมา กวดคนดีเด้อ มาเป็นหมู่เป็นพวกกัน เอา วันนี้ก็ผูกแขน ใช่เฮ้ย สั่นแท้ผายกะอันนี้
จัก
โอ้ย เนาะ แขนน้อยๆ ก็ได้ ลูกไปแน่แขนเสือได้ เออ อ้าว ขอให้อยู่ดีมีแฮงเอ้ย เจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเด้อ ขอให้อยู่ดี เออ อย่าผู้ใหม่ เอาผู้เก่าเด้อ ผัวเดียวเมียเดียว <laughs> เอาไปเหนือขึ้นใต้ก็ขอให้ตลอดปลอดภัย เอา มันให้ยืน
สาธุ
ลูกเป็นพวกขาดใช้ มันโต้แขนเจ้า เออ
จับให้ มันต่ำเลย
ยังดีนะเพิ่นยังเว้าเป็นเนาะ
เจ็บแล้วจะได้คงไข้ยาเด้อ ปลอดภัยเด้อ ใส่เด้อ มาตู้เด้อ เจ้ามีอายุ ไปใส่ติ เออ ให้ไปใส่เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานคือเก่า
หลานติ
เออ สั้นจะบ่ะ ฮอดแขน
เห็นว่า
เฮาบ่ได้เอาขา
จ้อยเฮ็ดสั้นๆ เนาะ เออ บัดนี้หมู่ผูกหลาย ผูกหลาย ผูกหลาย มันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นแน่เนาะ
หลายอยู่เนาะ แม่พี่น้องเพิ่นเว้ามากะงานน้อยๆ พ่อแม่พี่น้อง งานเล็กงานน้อยเนาะ เพิ่นกะคือพี่น้องเนาะ เพิ่นกะเว้ากะบ่ได้หลาย งานน้อยเนาะ งานใหญ่พี่น้อง สบายดีเด้อ เออ สบายดี
เนาะ
กินน้ำวะ น้ำเป๊ปซี่แล้วบัด ท่านได้กินแต่บ่ข้าว ท่านได้กินเนาะ โดย ยังบ่ทันได้รับประทานอาหารเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
ยังบ่ได้กิน
พ่อตู้เฮานี่ก็ได้
ยังบ่ได้กิน
สบายดีเด้อพ่อตู้เอ้ย บางคนเพิ่นก็สิเขินกล้อง พ่อแม่พี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ โดย แม่ใหญ่เตี้ยเฮา สบายดี
สบายดี
โดย น้องก้าสบายดีนะลูก เดี๋ยวๆ มาสบายดีพี่ตู้ดิ
สบายดีก่อน
สบายดี เฮ็ดได้ไดครับ โดย
ถ้วย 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 โอ้ยเนาะ
นี่ก็เพิ่นกินข้าวปุ้นข้าวปาก กินขนมจีน พ่อแม่พี่น้อง เมืองไทยเฮาสิฮ้องขนมจีนเนาะ บ้านเฮาฮ้องข้าวปุ้น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย นี่คือป้าใหญ่เฮา เพิ่นกินข้าวปุ้น สบายดีเด้อป้าเอ้ย
สบายดี
โดย นี่ก็มาผูกแขนมัดแขนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปีใหม่เนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นเมียเพิ่น น้องสาวพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อทุกคนพ่อแม่พี่น้องเฮา โดย หลานน้อยเฮามาเจอกันอีกแล้วกับแม่ตู้ เอ้ย มาเจอมาแม่ตู้อีกแล้ว เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ลูก เฮ็ดได้ สบายดี สบายดีแม่เฒ่านะ
สบายดี
สบายดี สบายดี โอ้ย หลานก็ได้ เขินกล้องตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานน้อยผู้นี้นะ
หลานน้อยของแม่เฒ่าอยู่บ้านนี่
พี่ โอ้ย อยู่พี้ล้างถ้วยล้างชามเป็นบ่
หลานน้อยโลด
โดย
แม่เฒ่าว่าสิมาดิ้นว่ะ
มาเช้าแท้ ผู้เดียวเองจะชน
เอาค่ะ อย่ามาเฮ็ดแต่เช้า
ที่ว่าสิลงวัดมาก็บ่ทันได้เนาะ
เอาไปทาน เอาว่า อีใบทองก็มันสิไปกับไผ สาวบุญมีบ่ สาวสุนีบ่สิไป สาวบุญมีบ่ สาวสุนีสิไปค่ะ
จักแล้ว เขาบ่ได้ทักหา บ่ทักหาเขา กูบ่ได้ไป กูบ่ได้นั่น
อีใบทองมาสิไปนำเพิ่นว่า
เจ้าไอ้มุนจักบ่
จักไอ้มุนบ่ เอื้อยนุ่นเพิ่นว่า จักเอื้อยผู้ใด
เก่งมาติ
ให้อยากแม่เฒ่า เอาให้อะ
เด้อ แม่เฒ่าบ่ได้อยู่นี่ แม่เฒ่าเมือแต่ข้าวให้อ้ายพากินกินนี่ แล่นมาแต่พุ้นแล้วก็จะกินข้าว ไปป่ะ เมียก็คือสิบ่เฮ็ดแท้ๆ บ่มีหยัง บ่มีหยัง สิไปท่าของเขา
เอาไปหมอ
แล้วบ่ไป
เออ วานนี้บ่ได้ไป น้ำเต็มรถวานนี้ มื้อนี้ก็ไอ้อันนั้น มีแต่แม่ยูริและขับมาว่าไปบ่ไปตู้ บ่มีพวงงัว เจ้ยก็ไข่ เจ้ยมาตะกั่ววานนี่
เจ้า
มีจอกอะ
มีจอกนะ
สิบ่ได้ไปดอก เอาหลานที่วานไปกันเด้อ
เอามาในหลานโทรหาแม่เฒ่าแม่ แม่เฒ่าว่าสิมาดิ
เดี๋ยวผูกแขนเนาะ เออ เอา ยุบบอกเพิ่นแน่
ใหญ่ไวนะ ใหญ่ไวเด้อ
มาส่งไปด้วยค่ะ สบายดีไหม
สบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดีเด้อค่ะ สบายดี
แล้วแหละ บ่สบายดีก้องนี่นะ
สบายดีเด้อ
โอ้ย โอ้ย
ยังน้อยอยู่
เค เค
เด็กน้อยก่อนว่า
เอาอีกบ่ ลูกชิ้นอีกบ่ ฮะ เอาอีกบ่ ให้อยากไล่ได้แม่เฒ่ากินนี่ เฒ่า สาวนี่ไปเอามาให้
ปีใหม่ ปีใหม่ค่ะ
แม่ก็บ่ได้ลูกก็บ่ได้
เจ้าใหญ่ไว้เป็นสาวเด้อ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อ เป็นลูกผู้ดีเด้อ เจ้าอย่าเฮ็ดเจ้าอย่าเมื่อหน้าเด้อ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อ เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เด้อลูกเด้อ เบิ่งแม่เฒ่าเด้อ บัดใหญ่เด้อ
เอาอันพ่อเฒ่าบ่มีผู้ว่าพ่อเฒ่าไปไส
เจ้ามาเฮ็ดเวียก
เออ
อันพ่อไปเลย
โอ้ย เจ้าก็เนาะ น้อยมกน้อยใจพ่อแม่พี่น้องข่อย โอ้ย ข่อยอันนี้เขาใช้เขาสิใหญ่ต่อเด้
ข่อยก็รับมือสิเฒ่า
โอ้ย ท่านฮอดมื้อฮอดบ้านเจ้านะ เดี๋ยวข่อยผูกให้บ่ยาก เดี๋ยวข่อยผูกให้เอง บ่ต้องบอกดอกข่อยนะ ฮอดเวลา ได้เวลาก่อนเด้อ บ่ โดย ปีใหม่ ปีใหม่กับปีใหม่เด็กน้อยก่อนรุ่นนี้น่ะ เจ้านำหลัง เออ โดย โดย ข่อยน่ะได้ไปคลิป โดย รับประทานอาหารเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ โอ้ย อาหารเพิ่นได้สั่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ลาบไก่เนาะ ลาบไก่ แกงไก่ แล้วก็ข้าวก่ำพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเด้อ รับประทานอาหารนำกัน อยากมีเสียงสลับซับซ้อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หลานขี้ดื้อ นั่นน่ะ นี่เลยจ้ะ
หลานน้อย
ยับเข้ามานะ
ยับเข้ามาลูกหลาน ยับเข้า ยับเข้า กินข้าวนำลูก เออ
กินข้าว กินข้าว เอา
อยู่ดีมีแฮง รับประทานอาหารตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะช่วง 8 โมงปลายแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อ รับประทานอาหารกะช่วงสิแซ่บอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวก่ำ กิน กินลูกหล่ะ เพิ่นนั่นกินหลายได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นกินหลาย แม่ใหญ่นี่นะกินหลายเนาะ เอาเลย เอาเลย บ่แล้วเพิ่นกินข้าวปุ้นแล้วกะเอามาให้เพิ่นหลายๆ เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกินหลายได้แม่ใหญ่นี่นะ
เออ เป็นงานมาเชิญก็ได้เด้อ
โอ้ย เชิญคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง เชิญคือเก่า
กิน กิน บัดนี้มากิน
เพิ่นมาคนกินหลายหั้นแล้ว โดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง
แม่ใหญ่ตั้งไม่ทันกล้อง
โดย โดย ข่อยบ่ย้านนำปานใดดอกข่อยนะ โอเค รับประทานอาหารตอนเช้าเด้อ พ่อแม่พี่น้องนำกันเนาะ เอฟซีทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ ฝากเป็นกำลังใจทุกครั้งเด้อ พ่อแม่พี่น้อง พอได้ถ่ายคลิปต่อไปเนาะ โดย บัดนี้ก็กินข้าวแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่หลานน้อย สบายดีเด้อลูก สบายดี อ่ะ สบายดีลูก
สบายดี
โอ้ เดี๋ยวแม่เฒ่าเอานมมาได้นี่ จะน้อยนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่
โอ้ สบายดีป้าลุงลูกละ สบายดีป้าลุงเด้อ
พี่น้องเนาะ
แล้วเด้ หลานข่อยผู้นี้น่ะเขินกล้องแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้น่ะหลานผู้นี้นั่นบ่ได้เขินอันนี้น่ะ หลานผู้นี้นั่นติดแต่บ่มีหยังได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของอยู่ของกิน โดย เพิ่นน่ะมีแต่อยาก นี่ลาบไก่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แกงไก่ลาบไก่เด้อ มีข้าวนึ่งข้าวก่ำ มีกะข้าวปุ้นเฮาเนาะ ก็หลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้อง เมนูก็เนาะ ประทานอาหารตอนเช้าหลายพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง สมงานน้อยเนาะ นั่นก็คือสิกลุ่มเพิ่นเนาะ นั่นคือเป็นกลุ่มผู้ชายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็แม่เฒ่าเฮานำเฮือนเนาะ เฒ่าใหญ่เฮาพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันทุกคนเลย มา เอาเลย เลย เอาคลิปก่อน บ่ฟ้าวดอก อัน กินข้าวก่ำแต่เช้าพุ้นแล้ว มาตั้งแต่ตี 4 ตี 5 พุ้น ตี 3 ตี 3
มาแต่ดึก
แล้วแต่ดึกตื่นกินแล้ว กินข้าวก่ำ เออ มาแต่คืน หลานน้อยกับสองคนนี่ก็ส่ำกันได้ พอดีเพิ่นสบายดีแม่เฒ่า
สบายดีแม่เฒ่าแน่ลูก สบายดีแม่เฒ่า
ป้าลุงก็เบิ่งอยู่แล้ว เอฟซีเพิ่นเบิ่งอยู่แล้ว เอฟซีนี่ เดี๋ยวสักหน่อยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ได้ค่ะ
เนาะ สบายดีแม่เฒ่า
โอ้ย บ่อยากได้เงินบ่ หลานน้อยข่อย หลานน้อยข่อยนั่นน่าฮักอยู่ แต่ว่าบ่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หลานน้อยก็
แล้วแล้วเนาะ
หลานก็หลานมาหา มาหา
โอ้ ลูกอยู่ไหนพี่ ยังมายังนั่น
ไอ้บุญบ่เอ้ย
โอ้ ยังไม่ได้โทรหาพ่อ อ่ะ ขอตอบกล้องมันก่อนเนาะ ฮะ
เขาจะกินขนมไข่รส
โอ้
อันนั้นเป็นไข่ใหญ่ๆ แล้วมันเป็นใหญ่ๆ
แบบใดเด้เนาะบาดนี้ ข่อยบ่จักได้ เจ้าคือกินยากแท้นี่ อุกได้ข่อย อุกได้
ถ้าข่อยยังน้อยมันก็กินได้
โดย อุ้ย แบบใดเด้ แม่ใหญ่จันดาสิเจออยู่บ่บาดนี้เนาะ ย่านบ่เจอเด้ ข่อยเว้าใหญ่ๆ ฉันก็ปั้นเพราะว่า
ขนมไข่รสดิ
เจอขนมไข่รสได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฟังเอาเด้อ
แล้วเจ้าสิไปมื้อนี้บ่
โดย 9 โมง 10 โมงเขามาบอกไว้สิดอก กี้ว่าสิไปนำลูกผู้นั้น ลูกผู้นั้นก็โทรหาเครื่องนั่นบ่รับ เออ
ลูกไผก็มีรถบ่
โดย โดย
ถ้าบ่มีก็ถามต้นขนม
โดย บ่ลืมดอกเด้อ
ขนมกับขนมยากเนาะ ขนมไข่รส
ขนมไข่รสยากได้ข่อยว่าเนาะ ยากได้ ยากหาได้ข่อยว่า โดย
ซั่นก็เอาเป็นแบบใหม่ก็ได้
เอาได้ใดได้ใด
ลิปสติก ลิปสติกทาแดงๆ
โอ้ โอเค โอเค พ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ เออ ตัวนี้ข่อยสิง่ายอยู่เนาะ สิปิ้นนี่ได้ ข่อยเว้ากับเจ้า สิให้ข่อยปิ้นไป ช่างเว้าแท้อันนี้เนาะ จะถามกันเนาะ เจ้าเว้าว่าเจ้าอยากได้อันขนมไข่รส
เจ้าบ่ไปว่าหน้าข่อยนะ ข่อยบ่ได้เข้ากล้อง ข่อยบ่แลก ข่อยสิกินปีใหม่วันที่ 1
โอ้ย คันเจ้าฮอดเถิงข่อยก็ไปคือเก่า
บ่ได้ฮอดแล้ว ข่อยบอกเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ
เออ โดย โดย ฮอดอยู่ ฮอดวันที่ ปีใหม่วันที่ 1 บ่
ปีใหม่ก็วันที่ 1
วันที่ 1 ก็บัด บัดข่อยไปแล้วเจ้าคนนั้นบ่ได้ได้ตัวกันเนาะ
แล้วข่อยบอกเจ้านำหลังดอก
เออ โดย โดย บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้ สำหรับคลิปนี้เนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปเนาะ คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อ พ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แม่จันดาบ้านนาก็จะได้ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนเด้อ สบายดีเด้อ บัดลาพ่อแม่พี่น้องรอบสอง โดย
อย่าลืมข่อยเด้อ
เด้อ
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอเค โอเค แม่พี่น้อง อันนี้กะแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ขอลาเนาะ พี่น้อง ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกล่าวคำว่าสบายดี